ลักษณะอุบายจะให้ตัวเอง หมดจากความกลัวนี่ไม่ยากเลย พูดเมื่อกี้เนี่ย ที่แก้ไขปัญหาตัวเองไม่ยากสักหน่อย ง่ายๆนิดเดียว เราจะคิดหาความกลัวจะคิดหาทำไมนักหนาคิดหาไม่เจอ คือความมืดต่างๆมันมีอย่างนี้ นะ เราก็อยู่กับมืดมาแล้วหลายกับหลายกันมาแล้วนะเราจะไปหาความมืดหาความกลัวอะไรความมืด เราไปหาจากตัวเราเองความมืดคือความมืดไป ความมืดมืดอยู่ที่ไหน ความมืดมืดที่ไหน อยู่ตามความมืดของเราหรือมืดภายนอก เราเดินลงจากกุฏเดินหาเดี๋ยวความกลัวความมืดอยู่ไหน อันไหนกลัวอันไหนมืด เดินลงไปเลย เดินจะกุฏไป ต้องตัดสินใจเลยว่า เรื่องความกลัวนั่นนะ ใครบ้างที่เกิดความตาย ตายเพราะความกลัวมีบ้างไหม ถ้าว่า เราไปแน่ใจเองว่าให้บอกเพื่อนสักคนหนึ่งในคืนนี้ ใครก็ได้แต่กับเราว่าในคืนนี้นะ เธอต้องระมัดระวังกันให้ดี ฉันจะไปรบสงครามฆ่าศึกด้วยความกลัวความมืด ถ้าฉันตายนะความมืดเนี่ยเธอจะไปบอกสือพิมพ์ให้เขาลงได้ ถ้าฉันตายเพราะความกลัวความมืด จากไปแล้วว่าเรายอมตายอย่างเดียววันเดินหาที่ว่าความมืดเป็นลักษณะอย่าง เดินไปเลยเดินไปนั่นน่ะตามป่านะตายแล้วแล้วไป เรื่องตายนะไม่มีปัญหาเขาฝังได้เขาเผาได้คนที่เหลือ คนที่เหลือเขาเผาได้เขาไม่มีปัญหาเขาไม่ปล่อยทิ้ง เพราะมันเน่ามันเหม็น เรียกว่าทำไมก็ต้องฝังก็ต้องเผาตามธรรมชาติ เขาปล่อยเขาไม่ปล่อย ถ้าเรานั่งคิดอย่างนั้นนะถ้าว่าพวกสัตว์อื่นๆเขารู้จักเขาจะหัวเราะ เห็นไหมพวกสัตว์หลายอย่างเขาหากินตามวัดตามวาต่างๆแล้วมีลูกศิษย์คนหนึ่งวัดป่าบ้านค้อ หรือทาง ใหม่ๆปีนี้อาจจะได้มาได้แหละ คือป่าที่อาตมาเนี่ยมันเป็นป่าช้าด้วย คนกรุงเทพก็นาไปหากลัวป่าช้ากลัวผี เอาไปมาที่แรกก็ไปดูอยู่กูนั่นแหละที่แรกก็ประมาณกำมอคนเดียวอยู่คนเดียวไม่ได้ เอาไปมาตกค่ำมาเอาไปมากองกันสี่คนคนเดียว ไปไม่ได้เลย ตกลงว่าจะไม่อยู่คนเดียวจะจัดไม่ได้อยู่คนเดียว ไม่อยู่ กลัว เล่นดูดาวอ่ะแต่หมายังไม่กลัวเมื่อคืนมันมาแต่สามสี่ตัวนั่น เราเนี่ยเกินหมาเลยหมาไปแล้วนี่หมายังดีกว่าเราที่ด้วย หมดหมดปัญหาตอบ ด่าดูเอา ขนาดหมายังไม่กลัวผีทำไมจะกลัวผีทำไมในความมืดต่างๆก็ก็ยังอยู่ได้ไปได้ก็จะกลัวทำไมทั้งนั้น อันนี้เรามันเดียวกดสั่น ตอนอยู่ได้ อยู่ได้ นี่ว่าความกลัวต่างๆก็ใช้ปัญญาบังคับตัวเองไปเลย มันกลัวที่ไหนไปที่นั่น ไปเลยมันไม่ตายหรอกตายแล้วก็แล้วไป เพื่อคนกล้าหาญ ต้องผ่านอย่างนี้ ยิ่งกลัวก็ยิ่งพัฒนาความกลัวอย่างนี้ก็ภาคทฤษฎีไม่ใช่ภาคปฏิบัติ เนี่ยคิดอย่างนี้เป็นภาคทฤษฎี ถ้าภาคปฏิบัติต้องลงจากกุฏเดินตรงไปเลยมันกลัวจะไหนไปที่นั่น เอาที่ดังนะ จำให้ดีๆยอมตายบอกคนนี้ก่อนว่าถ้าเราตายเพราะความกลัวต้องเผาให้ได้ เผาเลยนะบอกกันเลย